มันไม่เคยมีใครกล้าที่จะพูดตรงๆแบบนี้ ดังนั้นเนี่ยมันต้องหาวิธีหรือใช้กระบวนการที่จะทำยังไงก็ได้นะ เพื่อให้คนเนี่ย เข้าใจนะ เข้าใจโดยที่ไม่ใช่ความเข้าใจทางทฤษฎีนะคะแต่เป็นความเข้าใจในลักษณะที่เป็นภาคปฏิบัติ คือเขาได้สัมผัสถึงความเป็นบางอย่าง ผ่านกระบวนการหรือตัวที่ตัวโปรเจกต์ใช้นะ ดังนั้นกระบวนการที่นี่จึงมีลักษณะที่ซับซ้อนมากนะคะ มีกลวิธีที่หลากหลายมากนะคะ อธิบายได้ยากนะคะ เวลาที่เราปล่อยตัวโปรเจกต์เนี่ยไปตามสื่อต่างๆนะ เช่นช่องทาง TikTok นะคะ ซึ่งเราใช้เป็น Live Channel นะคะ แล้วไปหรือไปผ่านทางเพจนะคะ ซึ่งเรามีอยู่ทั้งหมด เจ็ดบวกหนึ่งเพจนะคะ คือเป็นเพจหลัก เจ็ด เพจ เพื่อใช้ดำเนินการอธิบาย REAL Project ในลักษณะของวิธีการตั้งอยู่บนโลกนะคะ เป็น เจ็ด เพจหลัก อีกหนึ่งเพจนั้นเป็นสาขาหนึ่งในในเพจหลัก เจ็ด เพจนะคะ มันเลยกลายเป็น เจ็ดบวกหนึ่ง เพจ แล้วมันจะมีอยู่อีก ห้า domain name นะคะ ซึ่งพ่วงเอาไว้เพื่อแสดงการเคลื่อนตัวของสภาวะศิลปะ หรือพลังงานทางศิลปะที่เรากำลังอธิบายอยู่นะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยเป็นโปรเจกต์ทางศิลปะของศิลปินสุกัลยานะคะที่ชื่อว่า REAL Project นะคะ ทีนี้ศิลปะเนี่ย สภาวะศิลปะที่เรากำลังอธิบายเนี่ย เราบอกว่ามันเป็นพลังงานทางศิลปะแล้วเราจะเคลื่อนตัวไปเนี่ย ถ้าเราต้องการอธิบาย REAL Project อย่างสั้นที่สุดเนี่ย REAL Project ก็คือกลุ่มพลังงานทางศิลปะนะคะ กลุ่มพลังงานที่มีลักษณะทิศทาง เพื่ออธิบายความเป็นศิลปะนะคะ หรือกลุ่มพลังงานที่มีเป้าหมายเพื่อศิลปะนั่นเองนะคะ กลุ่มพลังงานที่มีเป้าหมายอย่างเป็นศิลปะนั่นเอง มันเคลื่อนตัวไปนะ เป้าหมายก็คือ conscious หรือความตระหนักรู้นะคะ ความตระหนักรู้ในเป้าหมายว่าเราจะไปเพื่อศิลปะนะคะ เมื่อเราเคลื่อนตัวนะ เราเริ่มเรามีเป้าหมายแล้วเราอยู่นิ่งๆไม่ได้ เราต้องเริ่มเคลื่อนตัวละ ไม่อย่างนั้นมันจะไปถึงเป้าหมายได้ยังไงใช่ไหมคะ เรามีความตระหนักรู้ถึงเป้าหมายเราแล้วเราเคลื่อนตัวนะคะ REAL Project เคลื่อนตัวเกิดเป็นพลังงาน พลังงานลักษณะนี้จึงเป็นพลังงานที่เราเรียกว่าสภาวะศิลปะ แล้วมันกระจายอยู่นะคะ ตามช่อง หรือ channel ต่างๆนะคะ อย่างที่บอกก็คือ เจ็ดบวกหนึ่ง เพจนะคะ แล้วก็ ห้า domain name แล้วใน TikTok นี้นะคะ ใช้เป็นที่สรุปโปรเจกต์ในลักษณะที่ศิลปินจะออกมาพูดแบบนี้นะคะ แต่ในช่องทางอื่นเนี่ย ก็อาศัยนะคะ คลิปจากที่นี่นั่นแหละ เมื่อพูดแล้วก็นำไปไปลงซ้ำนะคะ ไปลงซ้ำแต่อาจจะลงไม่หมดนะคะ บางที่ที่ลงหมดก็คือที่ YouTube นะคะ จะมีที่ YouTube สำหรับช่องทางต่างๆเนี่ยจะถูกสรุปรวมไว้ใน ห้า domain name นะคะซึ่งสามารถ จะรู้ ห้า domain name นี้คืออะไรได้นะ ผ่านหน้าโปรไฟล์ TikTok นี้เองนะคะเข้าไปดูเราก็จะเจอนะคะก็ค่อยๆไปตามไล่นะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะพาทัวร์กันนะคะ ว่าเราทำอะไรมาบ้างนะเพื่อสรุปภาพรวมของ ProJecT นะคะ ทีนี้พลังงานทางศิลปะที่ที่นี่ กำลังอธิบายอยู่ก็คือตัวสภาวะศิลปะเนี่ยที่จริงแล้วมันมันเป็นลักษณะของ วิธีการนะคะ มันเป็นวิธีการก็คือทำให้เกิดสภาวะทำให้ศิลปะมันกลายเป็นพลังงาน เมื่อมันเป็นพลังงาน หรือในลักษณะที่เป็นพลังงานระดับจิตเนี่ยคือเป็นตัวสภาวะเนี่ยมันจึงอยู่ในรูปที่สามารถจะเคลื่อนย้ายจากคนไปสู่คนได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อเรายกระดับศิลปะให้อยู่ในลักษณะของพลังงานคือเป็นตัวสภาวะเนี่ยเราจึงต้องมีวิธีการที่หลากหลาย หลากหลายหมายความว่ามันไม่ใช่แค่การมานั่งวาดรูปอย่างเดียวละ ถ้าสมมติว่าศิลปินคนนี้เนี่ยซึ่งเคยซึ่งแต่เดิมเนี่ยก็เป็นศิลปินที่เป็นช่างเขียนรูปอย่างเดียวนะคะ เขียนแต่รูปไปอย่างเดียวนะมันจะแสดงสภาวะได้ไม่ชัดนะคะดังนั้นมันมันจึงต้องเปิดนะคะวิธีการที่หลากหลายเพื่ออธิบายสิ่งที่แตกต่างจากที่เขาเคยอธิบายศิลปะกันมานะผ่านการวาดรูปผ่านการมองเห็นอย่างเดียวของมนุษย์เนี่ยให้มันเป็นรูปของการรับพลังงานเข้าไปโดยตรง เราจึงมีหมวดที่เป็น Thai Alternative Art School หรือเป็นหมวดของโรงเรียนด้วยนะคะซึ่งเซตตัวอยู่ที่โดเมน play to art dot com นะคะ แล้วก็จะมีโหมดที่แสดงถึงลักษณะของการบันทึกพลังงาน เพื่ออธิบายหรือโยกย้ายพลังงานจากคนสู่คนด้วย ในรูปแบบของหนังสือนะคะ ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะที่กึ่งๆ ระหว่างการทำชิ้นงานศิลปะกับงาน โรงเรียนนะคะ นั่นก็คือมันเป็นหนังสือเนี่ยคนอ่านจะรู้สึกคล้ายๆกับตัวเองเป็นนักเรียน ก็คือรับสภาวะเข้าไปในตัวเขาคล้ายๆกับเขากำลังเรียนรู้อยู่น่ะแต่ว่าในตัวหนังสือนั้นเนี่ยมันเป็นรูปเป็นชิ้น มันมาเป็นชิ้น มันไม่ได้มาเป็นวิธีการเหมือนคอร์สเรียนนะคะ มันมาเป็นชิ้นดังนั้นเนี่ยตัวหนังสือมันจึงเป็น rare item อีกชิ้นหนึ่งที่สะสมได้ของที่นี่ด้วยนะคะ ดังนั้นที่นี่จึงมีหมวดงานของ pre-order books นะคะ เป็นการทำหนังสือออกมาเป็นรายการอยู่เซตหนึ่งเพื่อให้คน pre-order กันนะคะ ตั้งอยู่ที่ กูสยาม ดอท คอม นะคะ เป็น pre-order หมายความว่าเราจะรอนะคะ เราจะรอจนจนถึงกำหนดหนึ่งที่เราทำมีคน pre-order ประมาณหนึ่งแล้วเราก็ทำงานไปด้วยรวมๆกันประมาณหนึ่งเมื่อครบแล้วคนที่ pre-order เนี่ยพร้อมที่จะตีพิมพ์แล้วคนที่ pre-order มาเนี่ย ก็จะได้รับการแจ้งแล้วเราก็พิมพ์ เป็น run number ให้นะคะในลักษณะเป็น rare item นะคะผู้สนใจสามารถไปดูตรงนั้นได้ ทีนี้เนี่ยการอธิบายอีกส่วนหนึ่งเนี่ยของศิลปะเนี่ย ก็คือ ศิลปินจะต้องแสดงศิลปะผ่านชิ้นงานตรงๆเลยนะ ศิลปินสุกัลยานะ ซึ่งในลักษณะของชิ้นงานเนี่ยจะเป็นลักษณะ Art and Craft นะ เป็นทั้ง Art และเป็นทั้ง Craft ด้วยนะคะ สาเหตุที่มันต้องมีความเป็น Craft ปนมาด้วยเนี่ย เนื่องจากเมื่อเราขยายตัวสภาวะ ศิลปะเนี่ย ออกมาเนี่ย มันเป็นลักษณะของวิธีการ วิธีการเนี่ย เราก็ต้องโยงไปว่าเรามีวิธีการทำให้ศิลปะมันเป็นรูปของพลังงานขึ้นมาเพื่ออะไร เพื่ออะไรนะคะ นวัตกรรมตรงนี้มันจะทำให้มนุษย์มันดีขึ้นยังไงนะคะ มันดีขึ้นก็คือมันจะตรงเข้าไปเพื่อความเป็นมนุษย์มากขึ้น จากเดิมที่มนุษย์เนี่ยจะรู้สึกดีเมื่อเห็นภาพนะคะ ถ้าเราโยกคำว่าศิลปะเนี่ยให้มันอยู่ในรูปของพลังงานปุ๊บเนี่ยพูดกันตรงๆเลยว่าศิลปะมันเป็นพลังงานเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ยอมรับมันตรงๆเข้าไปเลยว่าศิลปะมันคือพลังงานชนิดหนึ่ง ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้นะคะ เราใช้ประโยชน์จากศิลปะเนี่ยพัฒนายกระดับศักยภาพความเป็นมนุษย์ด้วยกันเนี่ยได้ง่ายขึ้น เพราะโหมดรับรู้ของคนเนี่ยมันขยายให้ศิลปะแล้วนะคะ มันจะไม่ได้มองว่าศิลปะเนี่ยจะเป็นรูปของต้องเป็นชิ้นงานศิลปะเป็นชิ้นๆมาอย่างเดียวนะ ถ้าเป็นอย่างนั้นมันจะล็อกเอาไว้นะ มันจะล็อกเอาไว้ไปยึดอยู่กับความเป็นชิ้นนะ ไม่ได้ยึดอยู่อยู่กับการพิจารณาตัวเองเพื่อพัฒนาตัวเองนะ ดังนั้นเนี่ย สภาวะศิลปะจึงเป็นนวัตกรรมเพื่อยกระดับพลังงานในมนุษย์นะคะ ยกระดับศักยภาพมนุษย์ คือเป็นศิลปะเพื่อความเป็นมนุษย์นั่นเองนะ นี่คือเป้าหมายนะคะ เป้าหมายหรือวัตถุประสงค์นะคะ ตรงนี้เนี่ย Art for Life and Living เนี่ยเป็นสิ่งที่คุมลงมาทั้งหมด ทั้งหมดนี้เพื่ออะไรนะคะ เพื่ออะไร ถ้าการยกระดับ พลังงานมนุษย์อะที่จริงแล้วตรงที่สุดเลยก็คือธรรมะนั่นเองนะคะ ฝึกปฏิบัติสมาธิอะไรไปมันก็ยกระดับพลังงานได้นะพวกนั้นนะคะ แต่ตรงนี้มันเป็นศิลปะมันให้ความต่างยังไง มันให้ความต่างเพราะว่ามันเข้าไปในชีวิตและความเป็นอยู่ได้ง่ายกว่า ได้ง่ายกว่า สาเหตุที่มันง่ายกว่าเนี่ยเพราะรูปแบบมันสนุกกว่า มันมา มัน มันเสพง่ายกว่า มันมาเป็นเพลง มันมาเป็น กระบวนการที่ ดึงโฟกัสเราได้ง่ายกว่า ทำให้เมื่อเราต้องการยกระดับสภาวะของมนุษย์อ่ะโดยใช้กระบวนการทางศิลปะทุกรูปแบบเนี่ย มันจึงทำให้ มันเข้าไปยกระดับพลังงานมนุษย์ในระดับ Life and Living ได้ง่ายกว่า ดังนั้นโฟกัสเราเนี่ยจึง อยู่ในเกณฑ์เพื่อการเป็นอยู่บนโลกนี้จริงๆนะคะ ยกระดับพลังงานในมนุษย์ขึ้นมาประมาณนึงนะเพื่อให้เขาตั้งหลักได้นะตั้งหลักได้แต่เมื่อตั้งหลักได้แล้วต่อไปเนี่ยบางคนจะไปเจาะเพื่อยกระดับไปถึงขีดสุดเนี่ยทางธรรมะเนี่ยเขาไปต่อทางธรรมะได้สบายเพราะเพราะที่นี่เนี่ยเป็นแนวทางสภาวะหรือแนวทางพลังงานมันจะเชื่อมกับการปฏิบัติด้านการฝึกจิตโดยอัตโนมัตินะคะ ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยากมากนะคะสาเหตุที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อนเนี่ย ทั้งที่ศิลปินจริงๆก็แตะขีดนี้กันแล้วนะศิลปินที่เป็นศิลปินจริงๆอ่ะระดับใหญ่ๆจริงๆเขาจะแตะเขตนี้กันมาแล้วทุกคนนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นเรื่องที่อธิบายยากการที่จะมาอธิบายตรงนี้ได้อย่างเงี้ย มันจะต้อง หนึ่งมีความกล้าหาญพอนะที่จะประกาศตนนะเมื่อประกาศแล้วเนี่ยมันต้องมีความกล้าหาญพอที่จะใช้ทั้งชีวิตเนี่ยแสดงแสดง มันต้องมีการจัดการด้วยนะการจัดการที่เป็นรูปธรรมอ่ะเพราะถ้าเราแค่พูดพูดพูดไปมันไม่มีอะไรที่มันจะมาพิสูจน์ให้คนเห็นได้ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องที่เขาจะสัมผัสมันได้จริงๆดังนั้นที่นี่จึงต้องมีโดเมนขึ้นมาถึงห้าโดเมนนะฮะ ห้า domain name นะแล้วก็มีการกระจายเพจนะที่เป็นลักษณะของการปฏิบัติงานจริงนะคอร์สที่นี่ก็เป็นคอร์สที่จัดจริงทั้งคอร์สผู้ใหญ่และคอร์สเด็กนะคะ เพื่อแสดงให้เห็นว่าศิลปะเนี่ยมันยุ่งกับมนุษย์ได้จริงๆในระดับชีวิตและความเป็นอยู่นะคะ เจ็ดเพจนั้นจึงเป็นภาคปฏิบัตินะคะ ทีนี้เนี่ย ส่วนที่อธิบายมาทั้งหมดเนี่ยเป็นการอธิบายเพื่อทำให้เห็นนะคะ ไอเดียนะคือความคิดรวบยอดนะคะความคิดรวบยอดและ ภาควิธีปฏิบัติแบบรวบยอดให้ดูนะคะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะว่าในใน domain name ห้า domain name เจ็ดเพจเนี่ย ที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะคะเพื่อเป็นการเหมือนพาทัวร์นะคะเหมือนพาทัวร์ เพราะว่าสุดท้ายเมื่อเมื่อสมมุติว่ามีผู้สนใจแล้วไปเปิดดูเนี่ยเขาก็จะต้องไปดูด้วยตัวเขาเองโดยที่เขาไม่รู้เขาอาจจะไม่มีคนมามาพากย์เสียง <laughs> อันนี้เป็นเจ้าของ ProJecT มาพากย์ให้ดูเลยนะดูไปพร้อมๆกันนะมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะเนื่องจากว่ามันเป็นห้า domain name domain name เจ็ดเพจนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่เพจใหญ่ที่สุดก่อนนะคือเพจสยามอาร์ติส ดอท คอม นะคะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่เพจนะคะอันนี้เป็นเดี๋ยวเดี๋ยวเราดู domain name ก่อนดีกว่านะ สมมุติว่าต้องการที่จะเข้าใจ real project ถัดจากนี้นะด้วยด้วยตัวของคุณเองนะ ในลักษณะรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปเนี่ย ก็สามารถจะไปดูผ่านห้า domain name เจ็ดเพจได้นะเจ็ดบวกหนึ่งเพจนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะดูที่ห้า domain name ก่อนนะคะนี่ domain name แรกซึ่งเป็น domain name ใหญ่สุดก็คือสยามอาร์ติส ดอท คอม นะฮะ ไปดูผ่านก็คือผ่านพวกลิงก์พวกนี้แหละนะคะ มันจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือเป็นลิงก์นะคะ ลิงก์นี้จะเป็นภาคของการอธิบายนะ ส่วนตัว shop เนี่ย ตัว shop มันเหมือนกับงานศิลปะมันจะมีของที่ระลึกนะคะ ถ้าคุณต้องการของที่ระลึกของ Real Project เนี่ย คุณก็ไปที่ shop นะคะ ของแต่ละเพจ ของแต่ละ domain name นะเขาจะมี shop อันนี้เป็น shop ของสยามอาร์ติส ดอท คอม นะคะ มีให้สะสมเป็น เอ็น เอฟ ที นะ N เอ่อ เอ็น เอฟ ที นะ Gallery นะคะ ซึ่งเป็นมันยังอยู่ใน เอ่อ อันนี้เป็นมันจะอยู่ในช่วงของการสร้างโปรเจกต์นะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะใช้มันจะมีวิธีการจองนะคะ ถ้าอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะรู้วิธีเองนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะอันนี้มันสำหรับฝรั่งนะคะ แต่ถ้าคนใจคนไทยจะเข้าไปดูด้วยก็ได้นะ โดยรวมๆประมาณนี้นะ แต่ทีนี้ลิงก์มันคืออะไรนะ พวกนี้เนี่ยมันจะลิงก์เข้าไปเฉพาะหน้าที่เป็นการอธิบายนะคะ ตรงนี้เหมือนกับเป็นออฟฟิศที่ใช้ตั้งโปรเจกต์นะ ซึ่งเป็นตึกแถวนะคะ เป็นตึกแถวที่เป็นตึกแถวธรรมดาเนี่ยแหละ แล้วก็ค่อนข้างจะเก่าๆนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าอยู่ตรงนี้มาเป็นสิบปีแล้วนะ เพื่อใช้จัดทำงานโปรเจกต์เด็กนะคะ โปรเจกต์งานสอนเด็กนะคะ ซึ่งในงานสอนทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เราจะใช้เป็นออนไลน์นะ แต่ว่าในสถานที่จริงเนี่ยจะเปิดให้เด็กและเคสผู้ใหญ่บางเคสนะคะ แล้วก็ใช้เป็นสตูดิโอหรือออฟฟิศสำหรับ Real Project นี้นะคะ นี่คือลิงก์แรกนะคะ โดยรวมๆเนี่ย สรุปก็คือโดยรวมๆเนี่ย domain name เนี่ยจะแสดงนะลิงก์ที่ที่จะอธิบายนะสยามอาร์ติส ดอท คอม เนี่ยจะเป็น Real Project ในส่วนที่เป็น Real Project ที่มี ที เอ็ม ต่อท้ายนะคะ คือเป็น Real Project ชุดใหญ่นะคะ ซึ่งเรียกรวมทั้งหมดนี้เรียกว่า Thailand Art Broker นะ เนื่องจากว่ามันซ้อนงานไว้หลายประเภทนะคะ เป็นทั้งงาน Art and Craft ที่เป็นชิ้นงานจริงๆนะคะ แล้วก็มีงานหนังสือ แล้วก็มีงานสอนนะ ดังนั้นเนี่ยมันจึงเซตตัวเองให้อยู่ในลักษณะของโบรกเกอร์นะ เพื่อให้การจัดการมันหลากหลายได้นะ คำว่า Thailand Art Broker เนี่ย คำว่า Art Broker เนี่ย เมื่อก่อนมันไม่เคยมีนะ เราเนี่ยเป็นคนนะ ตั้งคำว่า Art Broker ขึ้นมานะ แล้วแสดงออกไปนะ ว่าเราเป็น Thailand Art Broker นะ เริ่มมาตั้งแต่ประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะ ใช้เว็บไซต์สยามอาร์ติส ดอท คอม เนี่ยแหละ ตอนนี้นะ ตอนที่เราใช้แรกๆเนี่ย search ไปไม่มีใครใช้เลยนะ แล้วเราก็ต้องมาเช็คกับทนายความนะว่าเขาเราใช้คำว่า Art Broker ได้ไหม ในความหมายแบบที่เราต้องการเนี่ย ซึ่งทนายก็ยืนยันว่าเราใช้ได้นะ Art Broker นะ เมื่อเราใช้เนี่ย ทุกวันนี้นะ มันมี มันมี มันมีประเทศต่างๆเนี่ย เป็นชื่อประเทศเขาแล้วก็ใช้คำว่า Art Broker ห้อยตามมานะ ดังนั้นเนี่ย เราจึงเคลมว่าเราเป็น the first art broker in the world record นะ เราเป็นรายแรกของโลกนะที่ใช้คำว่า art broker นะ